ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ เรามาเจอกับเขาเพราะอะไรนะ ลองมาเช็คกันดูนะคะว่าพรหมลิขิตกำลังเล่นอะไรนำพาคุณมาเจอกันเพื่ออะไรกันนะ เลือกกองไพ่3กอง ตุ๊กตา3ตัว ชอบกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ เลือกได้มากกว่า1กอง และลงไปดู time stamp ข้างล่าง และไปดูคำตอบกันนะคะว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพาให้เรามาเจอกับเขาเพื่ออะไรกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่1ในหัวข้อ เรามาพบกับเขาเพราะอะไรนะ สำหรับเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ มันมีความหลงใหลกันมากๆเลยนะ อาจจะมีการสื่อสารหรือการเจอกันมาก่อน แต่มันมีการทะเลาะกัน การไม่เข้าใจในเรื่องราวของความแตกต่างนะคะ ครอบครัวของคุณกับเขาอาจจะไม่เห็นด้วยหรือว่ามีความต่างกันมากๆ มีความเป็นเด็กในตัวเองสูง แล้วมันก็ทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคะ บางครั้งคนหนึ่งลุ่มหลงในตัวของคนอีกคนหนึ่งมากๆ แต่อีกคนกลับรู้สึกน้อยกว่านะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้ง ความไม่สื่อสารอย่างตรงประเด็น ความเป็นเด็กนะคะในตัวเองทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดความวุ่นวายสับสน และการที่เรามาเจอกับเขานะคะ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า มันมีบางอย่างที่ต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มันมีบางอย่างที่อาจจะต้องห่างกันไปสักพัก ตัวคุณกับเขานะคะ มาเพื่อปรับปรุงนิสัยของกันและกันค่ะ เพื่อให้เกิดความสมดุลจากภายในมากขึ้น อะไรที่มากไปหรือน้อยเกินไป มันจะได้รับการปรับแก้นะคะ เขาอยากให้คุณมองเห็นตัวเองมากกว่าที่มองเห็นสังคม แล้วก็สิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นการเข้ามาเพื่อทำให้กลับสู่สภาวะข้างในของตัวเองมากกว่า การยึดติดกับสภาวะข้างนอก มันจะมีการปรับตัวนะคะ บางทีคุณอาจจะดูคล้ายๆกับคู่กรรม หรือว่าคนที่เข้ามาแล้วมีแต่วิบากกรรมนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องเลย ทะเลาะกันตลอด แต่ก็มีความอดทน ทนอยู่นะคะ อยู่ทนกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาแต่ฟังเสียงคนรอบข้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีแต่ปัญหาและการทะเลาะเบาะแว้ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังเสียงภายในใจของตัวเอง ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ จะทำให้คุณค้นพบความสงบภายใน ความเข้าใจตัวเอง การตระหนักรู้ถึงความสมดุลในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นแบตเตอรี่ให้แก่กันและกันนะคะ ในยามที่คุณปล่อยวาง ความคิดเยอะ หรือว่าความที่ฟังเสียงข้างนอกมากไปอะ คุณจะรับรู้ว่าพอคุณพัก คุณสงบนิ่ง คุณไม่ฟังคนอื่น แต่คุณเข้าใจตัวเอง คุณจะเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำให้คุณเติบโตมากขึ้น เพราะว่าการมาเจอกันนะคะ มันมีแต่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งและการแก้ไขปัญหาภายในเพื่อปรับปรุง ปรับตัว เพื่อเรียนรู้ที่จะอดทนให้มากขึ้น รับฟังตัวเองให้มากกว่าเสียงของคนภายนอก จะว่าคล้ายๆคู่กรรมก็ไม่เชิงนะ ถ้าเกิดคุณมองที่ปัญหาค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเขาเหมือนคู่กรรม แต่ถ้าคุณมองปัจจัย ที่เหมือนเป็นการฝึกฝนตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะรู้ว่าเขาเข้ามาแล้วสอนบางอย่างในชีวิตให้กับคุณ มันทำให้คุณมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองไปได้มากขึ้น รับฟังตัวเองมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้นด้วย แล้วก็เหมือนความสัมพันธ์นะคะ มันจะยังผูกติดกันไว้อีกสักระยะหนึ่ง จนกว่าคุณจะเรียนรู้นะคะ การเติบโตและการรับฟังตัวเองให้มากกว่านี้ ส่วนจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้นะคะ เราว่า มันมีการปรับตัวนะ อาจจะมีเรื่องของ การพัฒนาการเรียนรู้นะคะ ที่จะดูแลเป็นห่วงเป็นใยกันมากขึ้น แล้วก็รับฟังกันมากขึ้นด้วย ช่วงเวลาที่เหมือนกับ ห่างไกลกันนะคะ มันอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะหลังจากนี้ แต่ว่ามันจะมีการเดินทางมาหาหรือการสื่อสารกัน หรือการปรับตัวกัน แม้จะห่างกันไปก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ อาจจะต้องลองดูอะค่ะ การกล้าเผชิญหน้า และก็มองหาข้อดีของทุกสถานการณ์นะคะ เขาอาจจะเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิต เป็นคนที่ดีวายจัดสรรมาให้ แต่ว่าการจัดสรรมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปเพื่อให้คุณน่ะ ลุ่มหลงหรือว่าหลงไหลรักกันแบบที่ไม่ได้พัฒนาตัวเอง หลังจากนี้จะมีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวค่ะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาต่างๆ ค่อยๆขยับเข้ามาในความสัมพันธ์มากขึ้น เพื่อที่จะเรียนรู้การเข้าใจกัน การไว้วางใจกันมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนไกด์นำทางสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาให้ปล่อยวางความยึดติดค่ะ อาจจะเกี่ยวกับเด็กน้อยในใจตัวตนในวัยเด็กของคุณนะคะ แล้วลองเปิดใจสื่อสาร ศึกษา ทำความเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้น ลองปล่อยวางความยึดติดที่คุณมีนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าความรักเนี่ยมันยังคงอยู่ คุณยังคงหวงและเก็บความรู้สึกของกันและกันเอาไว้อะ มันไม่เคยหายไปนะคะ แล้วมันก็ยังคงอยู่ในนั้นแหละ เพียงแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน การมองในมุมของตัวเอง มันทำให้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความสมดุล ความรัก การเข้าใจผู้อื่นได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยความคิดของตัวเราและเข้าใจคนอื่นในแบบที่เขาเป็น เราจะรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้มีปัญหา มันมีปัญหาแค่อัตตาตัวตนที่เรายึดเอาไว้ สิ่งที่ทำให้เราและเขาไม่เข้าใจกัน คือการไม่รับฟังอย่างแท้จริง แต่เป็นการเอามุมมองของเราไปตัดสินเขา หรือเอาความยึดมั่นถือมั่นของตัวเราไปให้เขาแบกรับนะคะ ดังนั้นการมาเจอกันนะคะ เขาคนนั้นจะช่วยให้คุณนั้นเติบโต และก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เรียนรู้ที่จะรับฟังนะคะ แล้วก็ โอบกอดความรักแทนความยึดมั่นถือมั่น ฟังเสียงภายในใจของตัวคุณเองมากกว่าเสียงของคนรอบข้าง แล้วคุณจะสามารถเติบโตในความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ เพราะไม่ว่ายังไงก็ยังคงมีความ ห่วง ความหวง ความต้องการและปรารถนาที่จะอยู่เคียงคู่กันอยู่ดี และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ผลสุดท้ายก็คือการที่คุณจะต้องปรับตัว มาเจอกับเขาแล้วอะค่ะ ต้องปรับตัวเยอะๆเลย ต้องปรับในเรื่องของทัศนคติมุมมอง ความคิด การมองโลกนะคะ การมองสิ่งที่คนอื่นเขาบอกกับเรา ให้ออกว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเรานึกคิดไปเองนะคะ ปัญหาอาจจะไม่ได้เกิด แต่เราอาจจะเกิดจากความคิดเนี่ยแหละ ทำให้เกิดปัญหานะคะ และเขาคนนี้ค่ะ จะสอนให้เรารู้จักการอดทน การเข้าใจคนอื่นมากขึ้น การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนะคะ แล้วลองเปิดใจให้กับความรักแทนความกลัวดู ส่วนใครที่อยากจะทักทายนะคะ ดูดวงส่วนตัวในหัวข้อนี้ก็สามารถติดตามพูดคุยใน LINE แอดกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ เรามาเจอกับเขาเพราะอะไรนะ สำหรับเรื่องราวของคุณกับเขาคนนั้นนะคะ เหมือนกับ มันมีการพังทลายนะคะ แล้วก็แยกจากกันมาก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีการจบนะคะ แบบที่กระทันหันหรือว่าเป็นความรู้สึกที่มันพังมากๆนะ มันดูเหมือนไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่กับความสัมพันธ์นี้ และอาจจะเหมือนมีการพยายามปรับตัวแล้ว แต่มันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยเหมือนต่างคนต่างแยกย้ายกันออกไปในเส้นทางของตัวเอง เพราะว่ามันไม่สามารถจะจูนหรือว่าอยู่ด้วยกันได้ในช่วงเวลานั้น อาจจะมีความเข้าใจผิด การ ไม่สื่อสาร เป็นการเทกันออกมานะคะ แบบไม่ทันตั้งตัวเลย เหมือนชั่งใจเรารู้สึกว่าโอ้ไปไม่รอดนะ บ๊ายบายเลยดีกว่านะคะ และการที่เขากับคุณมาเจอกันนะ เพราะอะไร มันเป็นเรื่องของกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เป็นพรหมลิขิตจัดสรรของโลกใบนี้เลยล่ะค่ะ เหมือนกับ มันเป็นความเชื่อมโยงของจิตวิญญาณภายในที่มันลึกซึ้งมากๆ และเป็นเหมือนกับความรักความโรแมนติกนะคะ เป็นการเกื้อกูลการช่วยเหลือ และมันมีเรื่องของความที่ไม่เข้าใจเนี่ยแหละ มันอาจจะเป็นจุดของการเรียนรู้นะคะ ที่จะปรับความเสียใจ แก้ไขอดีต หรือว่าการเยียวยานะคะ เรื่องราวที่คุณรู้สึกเจ็บปวดในอดีตมาก่อน บางครั้งมันเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองนั้นต้องเรียนรู้ที่จะคลายการควบคุม การบังคับ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ คลายความกังวลนะคะ เหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเหมือนกับเขามาสอนให้คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อะไรที่คุณชอบการควบคุม คอนโทรล นะคะ มันจะไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่าง แต่เมื่อไหร่ที่คุณใช้ชีวิตสบายๆ อยู่กับโชคชะตา แล้วก็ปล่อยวางความกังวล เชื่อในคำอธิษฐานและปาฏิหาริย์จะบังเกิดนะคะ ลดการควบคุมแต่ให้เปลี่ยนเป็นความศรัทธา เขาคนนี้มาสอนให้คุณเรียนรู้ความศรัทธาและการวางใจค่ะ การมาเจอกันเพื่อให้คุณนั้นสื่อสารความจริงระหว่างกันและกันมากขึ้น รู้จักการปล่อยวางนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจ ความเจ็บปวด ความโกรธแค้น ความอยากจะบังคับควบคุมอะไรพวกนี้ แล้วก็ความรู้สึกกังวลใจอะค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุมไม่ได้ แต่เป็นโชคชะตาจัดสรรมานะคะ เป็นความโรแมนติกที่ ต้องวางใจอะ หากคุณอยู่แบบไม่ไว้วางใจหรือมีความกังวลใจมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ต้องฟังความรู้สึกลึกๆข้างในให้มากๆ แทนที่จะใช้ในเรื่องของการควบคุมให้ได้ดั่งใจตัวเอง และหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ มันจะมีความ นิ่งนะคะ อาจจะมีการลองปรับลองจูนกันใหม่ แต่ว่าจะไม่ได้สื่อสารกันแบบ ตรงประเด็นมากนักอ่ะ มันเหมือนคุณไม่กล้าหรือเขานะคะ ไม่สามารถที่จะออกมาสื่อสารกันได้ มันยังมีความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในใจ และก็ยังมีการรอคอยที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจกันอยู่ แต่ก็อาจจะยังมีมิตรภาพที่ดีให้กับกันนะคะ อาจจะมีโอกาสในอนาคตที่จะได้พูดคุยสื่อสาร แต่ต้องแบบใช้ ตัวช่วยเหรอ ไม่ก็ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในวิธีการกลับไปหาเขานะคะ การพูดตรงๆไปเลยอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ แต่ว่าการที่ คุณค่อยๆใช้ความคิด ในการกระเถิบเข้าไปหาเขาทีละนิดเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสอยู่ การสร้างความสุขนะคะ สร้างรอยยิ้ม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อเก็บกู้มันกลับคืนมาทีละนิดก่อนเนี่ย มันอาจจะช่วยให้โอกาสในอนาคตนะคะ มันมาถึง แต่ตอนนี้เหมือนปัจจุบันยังไม่มีโอกาสเลยนะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ เขาเหมือนบอกเป็นอนาคตเป็นการรอไปก่อน เป็นการแบบเก็บความลับไปสักพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะค่อยๆปรับ บางทีอาจจะจบกันมาพังมากนะคะ เขาอาจจะต้องให้เวลาในการเยียวยาหรือว่าการค่อยๆปรับอารมณ์ความรู้สึกข้างในก่อน ก่อนที่จะกลับมานะคะในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์อีกครั้ง อาจจะเรียกว่าต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นหรือไม่ก็ค่อยๆปรับทีละนิดนะคะ ส่วนคำไกด์ไลน์ มันเหมือนกับการให้อภัยอ่ะ มัน เป็นเรื่องที่จะต้องมีแน่ๆค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเนี้ยที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่ายัง separate กันอยู่ มันก็เลยยังไม่มีโอกาสนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราค้นพบทางออกในเส้นทางของตัวเรา มันจะมีการกลับมานะคะ การคืนดี การให้อภัย เพราะงั้นก่อนอื่น อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณยังให้อภัยเขาไม่ได้ ให้คุณปล่อยความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองก่อน แล้วอีกฝ่ายเขาจะดีขึ้นจะเย็นลงนะคะ เวลาคุยกัน แล้วเหมือนเขาแนะนำให้เราเป็นฝ่ายเข้าหานะคะ มันมีการเดินทางการไปเจอหรือว่าการสื่อสารสิ่งที่เป็นความกังวลใจก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินปัญหาชีวิต หรืออายุที่แตกต่างนะคะ มีไพ่เด็กขึ้นด้วย อาจจะต้องให้เราอะค่ะเป็นคนสื่อสารไป แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง การที่เราปล่อยความรู้สึกไม่ชอบใจในบางสิ่ง ด้วยตัวเองให้ได้ก่อน การที่เรา separate กันนะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ ในการกลับมาเจออีกครั้ง ช่วงนั้นคือเตรียมใจไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราตัดสินใจดีแค่ไหนแล้วกับ การจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนคนนี้ มันจะมีการสื่อสารและการขอโทษนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้จังหวะเวลาที่เหมาะ หรืออาจจะต้องให้เพื่อนหรือคนที่ใกล้ตัวนะคะ ในการช่วยเหลือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ ไพ่เขาแนะนำให้คุณไปจัดการชีวิตให้จบก่อน แล้วก็ให้เคลียร์ความเจ็บปวดเก่าๆ ที่คุณมีก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์ ให้เรียบร้อยนะคะ เราค่อยไปหาเขา มันถึงจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ ถึงจะได้มีการสื่อสารเพื่อเคลียร์ความกังวลใจระหว่างกันและกัน และแน่นอนนะคะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย โชคชะตาจัดสรรคุณมาเจอกันนะคะ เพื่อเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบชิลๆกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่เราฟังเสียงข้างในแล้วมันสื่อสารถึงกันและกันผ่านความรู้สึกจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะต้องแบบ perfect แค่ไหน เขาจะต้องอยู่ใต้อำนาจของเราแบบไหน คือให้วางเรื่องพวกนี้ลงไปได้เลยนะคะ แล้วพรหมลิขิตมันจะจัดสรรในรูปแบบของมันเอง ส่วนใครที่อยากรับคำไกด์ไลน์นะคะ จากหัวข้อนี้ก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ เรามาเจอกับเขาเพราะอะไรนะ ก่อนอื่นเช็คเรื่องราวของคุณกับเขาตอนนี้นะคะ มันมีความนิ่ง มีการทะเลาะ มีความตัดจบกันนะคะ อาจจะเหมือนกับ บล็อกกันไปในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างยังมีความแอบหวัง แอบคิดถึง แต่ว่าไม่สื่อสารกันนะคะ มันเหมือนมันมีความอบอุ่น ความรักซ่อนอยู่ข้างใน แต่ว่าไม่ยอมที่จะพูดออกไป เพราะว่ามันมีอีโก้ มีความรู้สึกกลัวว่าจะเสียหน้า หรือว่ามันเป็นการที่จะต้องแบบ action ก่อนเนี่ย จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ความแข็งๆตรงนี้นะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์มันนิ่งเงียบ แทนที่จะได้ไปต่อนะคะ ก็เหมือนไม่ได้คุยกัน ไม่ได้บอกความรู้สึกของกันและกัน แต่ก็แอบเก็บไปรู้สึกอยู่เงียบๆ อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ส่วนเรื่องของการมาเจอกันของคุณกับเขาเนี่ย มันมาเพื่อสะสางบางอย่างนะคะ มันมีเรื่องของครอบครัวด้วยนะ ความรัก การเป็นแม่ลูก ครอบครัวเดียวกัน ความเครียด ความกังวล การพยายามที่จะควบคุมความคิด และการอดทนในความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ และการเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ คือการเรียนรู้ที่จะก้าวออกจากความกลัว การทำความเข้าใจ การเห็นอกเห็นใจและเข้าใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือคุณต้องมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น เขาจะเข้ามาสอนนะคะ ความรักที่ต้องปล่อยวางความกลัว ต้องมีความ เชื่อมั่นนะคะ กับความสดใสของชีวิต การใช้ชีวิตให้มันสบายๆ ชิลๆมากขึ้น ตัวคุณเองอาจจะเคยผ่านนะคะ ประสบการณ์ที่เจ็บปวดชอกช้ำในอดีต และมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปล่อยความคิดมาก คิดเยอะ ความช่างเครียดช่างคิดของคุณออกไป และอดทนกับความสัมพันธ์ เพื่อที่จะต่อยอดนะคะ ความสมบูรณ์ภายในของคุณเอง และการเรียนรู้นะคะ การใช้ชีวิตคู่ในอนาคต มันต้องเปิดใจอะ เขาจะทำให้คุณเปิดใจและวางความกังวล อาจจะไม่ใช่การมาแบบเป็นคนที่น่ารักนะคะ แต่มันจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องเหมือน ดึงตัวเองออกมาจากคอมฟอร์ทโซนเพื่อที่จะรักกับคนคนนี้ มันจะทำให้คุณกล้าที่จะ ปล่อยความกลัวในใจอะค่ะ ในที่สุด และหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ มันมีเรื่องของความรักความอดทนและการตื่นรู้นะคะ คุณอาจจะต้องผ่านความกลัว ที่คุณมี ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วก็เปิดใจนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ สื่อสารในสิ่งที่คุณไม่กล้าสื่อสาร มันไม่ใช่การไล่ตามความรักเพื่อที่จะไปขอคอมมิตเมนต์นะคะ แต่มันคือการฝึกที่จะเปิดใจตัวคุณเองในสิ่งที่คุณปิดกั้นอยู่ เป็นการเชื่อมโยงกับจิตภายใน การเชื่อมโยงกับความอิสระ ความรู้สึกที่จริงแท้ในตัวคุณ คุณอาจจะปิดใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ และหลังจากนี้มันอาจจะมีเรื่องที่เหมือนกับ ทำให้คุณได้เคลียร์ตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้ความรัก การฟังเสียงของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง การเปิดใจที่จะรักอีกครั้งหนึ่ง สิ่งเหล่านี้จะมาพร้อมกับ เรื่องของความจริงแท้ ภูมิปัญญาภายในเสียงในใจ คุณอาจจะได้ไปฝึกอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อแกะ ปลดล็อกกุญแจที่ไขนะคะ หัวใจเข้าไปสู่ความรักภายในของตัวคุณเอง หลังจากนี้จะมีนะคะ แน่ๆ คือการเปิดใจค่ะ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะเข้าใจโลกภายในของตัวเอง เพื่อเปิดรับความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนไกด์นำทางเขาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้มันคู่ควรนะคะ ที่จะรักมันปลอดภัยนะ แล้วอยากให้คุณลองลดกำแพงเพื่อดูใจของกันและกันอีกครั้ง อาจจะมีโอกาสนะคะ ในการมั่นหมายกันในอนาคต หรือการสื่อสารที่กระชับมิตรความสัมพันธ์มากขึ้น และมันจะมีการเปลี่ยนนะคะ ระหว่างความแบบแข็งแกร่ง แข็งกร้าว ความคิดมาก ความมีอีโก้อัตตา ให้กลายเป็นความอบอุ่นอ่อนโยนมากขึ้นกว่านี้ อาจจะต้องวางความกลัวความคิด กำแพงนะคะ ดาบที่คุณตั้งไว้เพื่อปิดกั้นความสัมพันธ์ ลองเปิดใจและเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณจะเห็นว่าการสื่อสารกับผู้คน การเชื่อมโยงความรักนั้น มันไม่ได้เคร่งเครียดอย่างที่คุณเข้าใจ เมื่อคุณวางอัตตาตัวตนลงไปได้ คุณจะพบความรัก ที่ปลอดภัย และเป็นรักที่ ต่อเนื่องไปถึงระยะยาวได้ด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ยังไงลองเช็คดูนะคะ หัวใจของคุณล็อกแบบแน่นหนามานานกี่ปีแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาเพื่อพังทลายกรอบความรู้สึกที่ ปกป้อง หัวใจของตัวคุณเอง เพื่อเข้าไปถึงความรัก ภายในตัวคุณให้ได้ และสิ่งนี้ค่ะ มันอาจจะต้องวางความกลัว ความกังวล กำแพงในใจ เพื่อลองเชื่อมลึกแล้วก็พูดคุยกับเขาคนนั้นดู เขาจะเข้ามาเปิดใจคุณนะคะ ส่วนสุดท้ายมันจะไปถึงขั้นแต่งงานไหมเนี่ย อาจจะต้องดูว่าคุณพร้อมสำหรับ คนคนนี้จริงๆหรือเปล่า หรือคุณเลือกเขาจริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าหากคุณเปิดใจแล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะ มันมีโอกาสในการมั่นหมายกันนะคะ ในระยะยาว และใครที่สงสัยนะคะว่าเขาเข้ามาดีเข้ามาร้าย ทำไมถึงมีปัญหากันเยอะจังเลย ทำไมถึงนิ่งกันบ่อยจังเลย ก็ลองสื่อสารนะคะ ในสิ่งที่คุณไม่กล้าสื่อหรือมีความกังวลใจ เมื่อคุณผ่อนคลายนะคะ ตัวเองลง กำแพงที่เคยก่อไว้ มันอาจจะพังทลายลงเพราะคนคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าการมีเขาเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะเครียด คุณจะคิดมากคิดเยอะและนอนไม่หลับ คุณจะรู้สึกสับสนมากๆว่าเข้ามาทำไม เข้ามาทำให้ฉันปวดหัวเพื่ออะไร จริงๆเขาเข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้การเปิดใจนะคะ นี่ก็คือเหตุปัจจัยของการมาเยือนของคนคนนี้นะคะ ที่ทำให้เราต้องเจอกับเขา ใครที่อยากเช็คดวงในหัวข้อนี้ก็ทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ